อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe แตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องทางแต่ละช่องทางเลยของร้านเกจิมหาเวทขอบพระคุณทุกช่องทางที่กดติดตามกันเลยเนาะอ่ะวันนี้ด้านหน้านี้สวยมากๆ อยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องราง แล้วก็รุ่นนี้ออกแบบได้ดีมากๆเลยสำหรับหุ่นพยนต์เทพนะคะ ยอดอาคมนะคะ หลวงพ่อยอดนี่วัดตะคอที่จังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีเมตตามากๆเลยนะคะ เราเหลืออะไรกันบ้างเดี๋ยวจะมาแนะนำแต่ละรายการเนาะเหลือรายการ2รายการ3รายการ4รายการ5นะคะ รายการ6แล้วก็มีรายการที่7เนี่ยจะเป็นของแจกศูนย์นะประมาณนี้เขามีทั้งหมด6เนื้อ6รายการเป็นยังไงกันบ้างแต่ละเนื้อแต่ละรายการนะคะ ด้านหน้านี้สวยงามมากๆถือว่าพุทธคุณเนี่ย หุ่นพยนต์เทพเนาะก็ปกปักรักษาคุ้มภัยกันภัยค่ะช่วยเหลือค้ำชูปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะคะก็แล้วแต่จะอธิษฐานเลยก็เป็นหุ่นพยนต์เทพเนาะอาคมนะคะยอดอาคม แต่ละรายการแต่ละเนื้อสวยทุกเนื้อสวยทุกรายการแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกเนื้อแน่นอนตั้งแต่ชนวนมวลสารเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามวลสารดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้มวลสารดีจริง รายการที่2เดี๋ยวนะน้องปาไม่แน่ใจว่า รายการที่2เนี่ยคือเขาเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนาะเนี่ยเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะสวยงามมากๆแล้วก็สร้างน้อย99ตนเท่านั้นเอง สวยจริงๆอย่างที่บอกรุ่นนี้นะคะอธิษฐานได้เลยพุทธคุณดีมากๆเลยสิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะก็ทำอะไรติดขัดไม่สำเร็จครึ่งๆกลางๆก็อธิษฐานบอกพ่อได้เลยรายการนี้เป็นรายการเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะสวยงามมากๆมีเลขมีโค้ดชัดเจนอุดนี่น้องปาแกะออกมานะคะเขาซีนเอาไว้นะแกะออกมาได้เลข7นะคะสวยจริงๆอย่างที่บอกสวยทุกเนื้อแล้วจีวรนี้นะคะรายการที่2นะ รายการที่2เนี่ยเป็นจีวรนะคะที่สละแล้วเพื่อมาเป็นชนวนมวลสารเนาะเป็นหุ่นพยนต์เทพนะคะก็เอามาตัดเป็นเส้นแล้วก็ปั้นมือชโลมด้วยสีผึ้งของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนด้วยนี่รายการที่2นะคะถือว่ามวลสารเด็ดทุกรายการเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ เด็ดทุกรายการจริงสำหรับรุ่นเนี้ยพุทธคุณก็สุดยอดอยู่แล้ว มวลสารแต่ละรายการนะ ที่ใส่แต่ละรายการเนี่ยแตกต่างกันไปมวลสารดีทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเนื้อชนวนโบราณค่ะ สนิมเขียวเนาะ เป็นเนื้อสนิมเขียวนะคะ ก็อุด มีอุดมีเลข ครบชัดเจนนะคะ เล่นหาสบายใจได้ มวลสารที่นำมาหล่อหลอมนะคะ หรือว่าอุดบรรจุเนี่ยก็พุทธคุณไม่ธรรมดาอยู่แล้ว จะไปไหนค้าขายหรืออะไรก็บอกพ่อหุ่นพยนต์ได้เลย เจรจาการงานนะคะ บอกพ่อหุ่นพยนต์ได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อเงินยวงสวยงามเช่นกัน เนื้อเงินยวงนะคะ สวย ความจริงสวยทุกเนื้อนะ อันนี้เป็นเนื้อชนวนเหรียญเก่านะคะ สวยงาม ด้านหลังนะคะ ก็รอบประมาณนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวย ถือว่าออกแบบได้ดีเนาะ น้องปามองแล้วแบบว่าได้เลขสวยด้วยนะ น้องปามองแล้วเนี่ย คือแบบว่าไม่ดูโบราณโบราณจนเกินไป ดูแบบ ขลังๆอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองแช่น้ำมันว่านอาคม แช่น้ำมันว่านอาคมนะคะ สนิมเขียวก็สวย ความจริงอย่างที่บอกสวยทุกเนื้อเลย สนิมเขียวนะคะ ก็มีเป็นด้ายมงคลด้วยเนาะ แต่ละรายการนะคะ เป็นด้าย เป็นเชือก เป็นจีวร เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นของที่แบบว่าเป็นด้ายมงคล แล้วก็เป็นสีผึ้ง แบบเหมือนชโลมสีผึ้งไปด้วย นี่ ส่วนรายการนี้เป็นรายการที่เป็นของ ให้ศูนย์จองให้กรรมการไม่มีจำหน่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องปามี ไม่แน่ใจว่าน้องปาได้มากี่ตัว ได้เลข7เหมือนกันเลย ได้เลข7เหมือนเนื้อเมฆสิทธิ์เลยเนาะ เป็นเนื้อทองแดงชนวนนะคะ ทองแดงชนวนกรรมการ สร้างน้อยด้วย 99 เท่านั้น ก็น่าจะได้แค่ กี่องค์ กี่อัน <laughs> กี่ตน น่าจะได้แค่2ละมั้ง หรือ1ก็ไม่รู้ สวยทุกเนื้อแล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ รายการของหลวงพ่อยอดมีหลากหลายรุ่นเลยที่ทางร้านยังมีอยู่ ถ้าสนใจรายการไหนแจ้งน้องปาได้ลองสอบถามน้องปากันมาดู สำหรับรุ่นนี้นี่เป็นหุ่นพยนต์เทพนะ ยอดอาคมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองกันภัย ช่วยเหลือค้ำชู ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะอธิษฐานเลยเนาะ บอกพ่อหุ่นพยนต์ได้เลยก็ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้ค่ะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์และราคาเอาไว้ให้ใต้คลิปคอมเมนต์แรกนะ ขอบพระคุณค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องปาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ